ประชาชนชาวเกาหลีใต้นะครับ ออกมา ขับไล่รัฐบาลของตัวเอง วันนี้เป็นวันธรรมดานะครับ เขาจะชุมนุมกันเฉพาะวันหยุด อันนี้เป็นเต็นท์นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า คล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะครับ จตุรัส ควางฮวามุน โซล ก็จะเป็นเต็นท์ยาวไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็น เอ็น จี โอ แล้วก็ พวกที่เคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ ด้านหน้าก็เป็นอุณหภูมิ ความนิยมของประธานาธิบดีเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งลดลงน้อยมากใน รอบหลายปีทีเดียวครับ เพราะประชาชนไม่เอาแล้วครับ ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ นาง ปาร์คจุนเฮ ประชาชนไม่เชื่อมั่นนะครับ ในความ ซื่อสัตย์สุจริต เพื่อนสนิทของเธอ เข้าไปพัวพัน ถึงการบริจาคเงินนะครับ ของบริษัทใหญ่ๆ ชั้นนำของเกาหลีใต้หลายบริษัทนะครับ เอ่อ เมื่อรัฐบาลหรือว่าผู้นำประเทศนะครับ ทรยศต่อเสียงประชาชน ประชาชนก็จะออกกันมานะครับ ใครดูในข่าวก็จะเห็นนะครับ มืดฟ้ามัวดินนะครับ ออกกันมาเป็นล้านวันหยุดนะฮะ จตุรัสควางฮวามุน